Let me l i t e on the line I got a little freakiness inside And you know that the man has got to deal with it And I don't care what they say I'm not about to pin nobody's w a y Cause it's all about the dog in me สวัสดีค่ะมิงนะคะวันนี้มิงก็มาถ่ายนิตยาศาลสามโมบิลนะคะค Column X Girl นะคะเล่มที่1 2 9อย่าลืมติดตามกันด้วยนะ ทำไมถึงชอบรอยสากเหรอเพราะว่าไม่รู้ดิคือมันชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วเห็นแล้วแบบเฮ้ยสัน ามอีกด้วยนะคะในซาวโมบิลเล่มที่129นะจ๊ะ